สวัสดีครับวันนี้ลุงตีตะวันแดงนะครับมาอยู่ที่อำเภอตาขีนะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับมาติดตามผลงานนะครับสารย่อยสลายตอสร้างฟางข้าวตาคู่กูเกรตรตองแปดนะครับที่แปลงนาของพี่โอนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่โอกันว่าพี่โอ๋เขาประสบปัญหาอะไรบ้างนะครับในแปลงนาแล้วหลังใช้ตองแปดมีความสําเร็จประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับพี่โอครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่โอครับที่มีปัญหาอะไรบ้างครับในแปลงนาก็ก่อนหน้าจะเป็นข้าวทีเยอะครับครับผมแล้วหลังที่พี่หมักตองแปดมีความ กงยังไงหลังจากที่หมักสองแปดไปแล้วก็ข้าวินก็หายไปเลยครับข้าวินเหลือเหลือแบบหนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์เองครับขนาดนั้นเลยหรอคะครับเกลม่ยเลยฮเข้าวสวยมากเลยเนาะครับเห็นเราปื้มมากเลยทั้งหมดกี่แปลงครับที่พี่ใช้อยู่ก็ทุกแปลงเลยคือผลลัพธ์ใกล้เคียงกันเลยครับผมพอใจไหมครับพี่พอใจครับผลงานแบบนี้เนาะครับผม ข้าวสวยมากเลยพี่สวยครับปื้มไหมคะแบบนี้ปื้มครับปื้มมากเลยเนาะแล้วดูค่ะทุกคนข้าวสวยมากแล้วคุมหญ้าได้ดีมากเลยนะครับหญ้าหญ้าก็ไม่มีโพลเลยสมบูรณ์ทั้งแปลงเลยสวยมากจริงๆดูแต่ละรวงนะคะน้ำหนักดีเนาะพันข้าวอะไรคะพี่ข้าวหอมเก้าวแปด หอมเก้าแปดได้ครับหอมฟุ้งอ๋อนี่เหรอหอมฟุ้งครับสวยมากเลยอ่ะต้นดีนะครับต้นเตี้ยต้นไม่สูงมากพอดีพอดีกำลังพอดีเนาะแล้วดูรวงนะคะทุกคนสวยเลยดูแลข้าวได้ดีมากเจอปฝนตลอดตั้งแต่วันปลูกอืม กินไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเมล็ดด่างเนาะก็ดีดเขาเด้งก็หายไปแล้วเนาะแล้วก็พี่โอ๊ก็ได้ใช้ฮอร์โมนตัวนี้เล่งรากขยายกอตอนข้าวเล็กแค่ตัวนี้แล้วไอ้ผลลัพธ์ป่ะี่ี่เห็นเป็นยังไงก็ดูเขียวเขียวดีต้นใหญ่ต้นสมบูรณ์ดีอ๋อค่ะคือเป็นไลมิโนบำรุงนะครับช่วยแตกกอแล้วก็เขียวจะเขียวกินปุ๋ยได้ดีครับผมก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่เราประทับใจมากๆเลยนะคะทุกคนสําหรับคู่หูตองแปดของเรานะคะ ประสบความสําเร็จกันได้ผลกันเยอะเนาะครับผมค่ะแชร์ประสบการณ์นะคะใช้ดีบอกต่อกันค่ะสําหรับท่านใดนะคะที่มีปัญหาข้าวดีดหญ้าวัชพืชในแปลงนาเยอะนะคะก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยเนาะตอนนี้เรามีผู้ที่ใช้จริงเห็นผลจริงได้ประสบความสําเร็จได้ข้าวเพิ่มนะพี่ที่ลูกค้าที่ใช้ไปก็ได้ข้าวเพิ่มกันมาเยอะเลยค่ะฝากติดตามผลงานด้วยนะคะนาข้าวพี่โออยู่ที่ตำบลพรมนิมิตครับ จ,จังหวัดนครรนครสวรรคน์นะคะขอบคุณที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะสว,ส,สวัสดีครับ